เอาเตรียมความพร้อมไว้ วันก้นหลุมนั่นล่ะ ถ้ามาลูกหลานทุกคนคิดฮอดคิดถึง อยากอาบน้ำให้คุณพ่อบุรินทร์กะเข้าไป อยู่วางฮ่มไม้น่ะ วางทางเข้ามานั่น คนบ่เหยียบบ่ย่างวางหั่นล่ะ เตรียมความพร้อมไว้ บ่คือบ่เสียเวลา ล้างแล้วเอาเข้ามาไว้บ่อนแท่นบูชาพี้ บ่อนลานบุญพี้ เอาซอยๆ กัน พอแล้ว สิเข้า 5 โมงแล้ว เตรียมความพร้อมไว้ น้ำขมิ้นว่าน น้ำเปล่า น้ำทิพย์ คือน้ำมะพร้าว สามอย่าง ติดออกทีละเทื่อ เทื่อ ดูกเราอยู่ไส เอาดูกเรามาไว้ ดูกเราอยู่บนไหน ไปเอาดูกเรามา บอกให้เตรียมแต่กับจาน ถ้าเริ่มบ่แม่นได้ประเทศได้แต่ละอย่าง เพื่อพี่น้องเต้าโฮมกันได้ มาเด้อลูกหลานของคุณพ่อบุรินทร์ ของย่ากอง ญาติพี่น้องนั่นละ เดี๋ยวสิว่าทำบุญได้กันได้ บ่แม่นได คนเรามีโอกาสทำก็ทำไป ลืมชื่อหลานจำชื่อบ่ได้
ใส่มานี่ สิได้ใส่หมดทุกคน
อย่าจะสูงมาก บ่แม่นให้อันดูกไว้ไหน
เออ เอาดูกไว้ที่น้อย อย่าให้มันไหลลงไป
เอาขึ้นมา เอาดูกไว้เทิง
ครับ ครับ มันหลายคน เอา
เหลือ หนึ่ง สอง สาม
ครับ ก็ขอชี้แจงให้พี่น้องรับทราบ ตอนนี้กำลังว่างๆ เนาะ เจ้ามา น้ำธงอยู่ข้างหน้ากองบุญเพิ่นนั่น มีธงสองผืน เวลายกกรรมการสิพาไปยกขึ้นสองต้น อยู่ด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันออก สองต้น พอยกขึ้นได้เวลาก่อนต้นนี้ เพิ่นพระเพิ่นมาก่อน ไหว้พระรับศีลแล้ว กล่าวคำบูชาธงแล้ว จั่งสิเอาธงไปผูกดึงขึ้น ผู้ตะไลกะเตรียมความพร้อมไว้ งานนี้กะทางเจ้าภาพได้ว่า ไอ้ตะไลยักษ์มาหยุดตอนยกธง ตอนนี้ก็มาเจ้าที่ตะไลผู้ยักษ์ก็มาฮอดแล้ว เพิ่นเตรียมความพร้อมมาแล้ว ติดต่อได้ที่บ้านโดด เป็นพี่เป็นน้องทางเองนั่นล่ะ ราคาก็ช่วยเหลือกัน อยากให้ลูกหลานได้บุญบอกไว้ บางคนมาก็บ่สนใจ มีแต่เมากับเมาไป ทั้งข้างทั้งแข้ง เอิ้นหาว่าอยู่ก็บ่เห็นจักคน มันก็บ่ได้บุญเลยลูก ให้เข้าใจเอา เป็นโอกาสดีของท่านละ ที่ทำบุญให้พ่อ ผู้เลี้ยงลูกผู้เสือทหารมา เป็นน้องได้กล้าหน้าบาน
เอากูก็นี่ไปเอาให้
จึงให้ลูกให้หลานเข้าใจ ตักตวงเอาบุญเอากุศล 3 มื้อเต็มๆ มื้ออื่นก็เป็นมื้อโฮมใหญ่ มื้อนี้เป็นมื้อปฐมฤกษ์ โฮมใหญ่มื้ออื่นพี่น้องจากไกลจากไกลก็สิมาหลายบ้านหลายตำบล มาร่วมงาน เพราะคุณพ่อบุญรินทร์ท่านเป็นคนกว้างขวาง เป็นคนมีหมู่มีพวกหลาย มีพี่น้องหลาย ตอนนี้ก็ดื่มน้ำดื่มท่าก่อน คุยกันก่อน เก้าอี้หลายอยู่ละ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยัง ภันเต อิเมหิ ธะชะปะตาเกหิ ระตะนัตตะยัง อะภิปูชยามะ อะยัง ธะชะปะตาเกหิ ระตะนัตตะยัสสะ ปูชา อัมหากัง ทีฆารัตตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา พระรัตนตรัย ด้วยธงแผ่นผ้าเหล่านี้ การบูชาพระรัตนตรัย ด้วยธงแผ่นผ้าเหล่านี้ อ้าว เชิญพี่น้องแขกผู้เกียรตินะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน จับเสาธงร่วมกันเนี่ย พร้อมกันก่อน อย่าเพิ่งฟ้าวฟั่ง ใจเย็นครับ ใจเย็น เอาหดเสาธงนำเด้อ เอาดันเสาธงไว้ แต่พร้อมก่อนจะยกพร้อมกัน ยกช้าๆ ก็บ่เป็นหยัง อย่าไปใจฮ้อน อธิษฐานเอา อันนี้สิงาม บูชาพระรัตนตรัยเลยนี่
ครับ
โอ้ย ต้องลวงเลยเว้ย แนมซ้ายแนมขวาก็
เอาหมดก็ได้ โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒัง เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยสสุ ชยมังคะเล อะปะ Jitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ.
โอ้ย สุขฟ้าเลย
Sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ
สุดยอด สุดยอด
Brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ
Harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme.